Master. Master มสาสเตอร์มาสเตอร์เอฟซีทสมสุวรวันนี้หมายเลขสิบห้าที่ประจันอินทาวงหมายเลขสิบแปดบเลียนของเฮาในเมื N ่อนี่มันจะแข่งขันกันในเวลาสิบห้าโมงสามสิบหรือว่าสามโมงครึ่งนผทุสมสองเกมสม่งมาสเตอร์นี้แข่งไปแล้วหกนัด ดูนะที่3ามอาล์ตตอนนี้พุธซิลให้สัญญาใมาสเตอร์เก็บป่านจะไปเองนั่นนั้นสุประจันสุประจันคิดมาทางฟังกัวับป่านจะบกบยิงทีเทจ,จะกลโอ้โหโหอ้โหยังทัวได้แต่ว่าดูแถวซองอาระมามสเตอร์จะได้โตขึ้นมาฝากมาทางฟังกัวคำป่านดวงวิไลคำป่านจะไปอุ้พี่พิกได้สวยงแต่ว่าการที่ตัดฟาวิก่อนต้องได้เปิดมากันยังมีโอกาสแต่แถวซองของมาสเตอร์ เก็บป่านมาได้อยู่จะได้โตขึ้นมาฝากมาครับปัญเลี้ยหมาทางฟังกลัวพี่ทักพี่ทักจับป่านอยู่พี่ทักฝากกลับ,บ้นมาฝากมาทางฟังกลัวชาวิลถูกก็เป็นได้เอาลามาอีกคือหนึ่งมาเจอรตรง้องกันดีๆเออจบแล้ห นัน้าประตูออกไปแต่จัยงวาชาตินี่จัยงวา,านี่ของค้าป่านดวงวิรัยจะไปถือจากนั้นอ,นอนุรักษ์วิรพลวกสักโอ้โหมาเอาละพลิกบอลจะพลิกไปได้บอพุตดาวีสุดท้ายนี้บานออกละเอาเอาเอาต้องใจเย็นๆเลยนะกีฬาต้องใจเย็นดอกเจัยงวาพุทธสินเป่าแล้ว อบานโอข้างบานยุนใช่ไหมเอาละยุนไปมาเลยทำปั่นลงวิไลทำปั่นลงวิไลฝากครับมาให้กลางโบมีภัยตอกขึ้นมาก่อนหิงจังหวะเดียวโอ้โหโอ้โหเจ้ามานี่ไปทำบานเลยว่าจังหวะการเข้าบานนี่อันตรายชุนกฤชีเปิดปานสัดเหวี่ยงขึ้นมาข้างหน้าเก็บบาดลงพื้นได้ บาดจะไปจังหวะนี้พระเจ้าซาเวสฮักไปเอาอยัางโบพานผู้ลินของมาสเตอร์ครัปานดวงวิไลครัปานให้กับพุทธวีพิทักษ์จะไปยัางโบพานสมสวัสดิ์ เอาบาดเสร็จเกมมาอยู่อบาดเปลี่ยนมาทั้งมาเซอร์ฝากหย่าวมาให้กับสุบประจันเอาลายจังหวะนี้ลุ้นเดียวครับอนุรักษ์สุบประจันชุบประจันหญิงโู้วจังหวะสุดท้ายมาเซอร์มาอีกทีหนึ่งแก้วเวียงเพชรฝากไปทั้งฟังทัวจับป่านลงพื้นได้สวยงามคำป่านดวงวิไลคำป่านดวงวิไลเปิดมาป่านตามหลังก็คือโทษเอาทางด้านหมายเลขเสาสองชาร์จ โอโมคาเนนเอโมคาเนนออกแนวรับออกมาเลข3 1อิบเดิน์วงหลวงสลราดข้าประดิษแทนแล้วปอกกันกับตันกแข่งกับตันทิมมามาตุกเป็นของที่ประจันอินเด <c oughs> <c oughs>